วันนี้ Chic Journey Cruise Tour Expert พาชม Silversea ลำนี้ชื่อ Nova นะครับ จุผู้โดยสาร 728 คน ลูกเรือ 556 คน ห้องพักมีอยู่ 363 ห้อง ไซส์ประมาณ 50,000 ตัน มีคาสิโนขนาดกระทัดรัด บริเวณนี้ชั้น 4 มีคาเฟ่ จุดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว ติดต่อซื้อ shore excursion การตกแต่งของลำเรือ Silversea Nova ลำนี้ เรียกได้ว่าเป็น Ultra Luxury 6 Star 6 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ โถงทางเดินระหว่างชั้น จุดให้บริการต่างๆ โอ่โถงสะดวกสบาย บรรยากาศดูคลาสสิกนะครับ ทันสมัย ส่วนพื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นลิฟต์แก้วด้านข้างลำเรือ และก็ Triple Volume 3 ชั้นเชื่อมโยงกัน หรูหราดูดีนะครับ ห้องนี้สำหรับสายสุขภาพหลังจากรับทานอาหารอร่อยๆแล้วก็มาออกกำลังกายที่ห้องยิม ตรงนี้เป็นห้องอาหารชื่อ Salt บรรยากาศตกแต่งได้ทันสมัยนะครับ แล้วก็เป็นอาหารฝรั่งเศส คอนเซปต์เรือ 6 ดาว รับผู้โดยสารไม่ถึง 1,000 คน ฉะนั้นห้องอาหารและบรรยากาศของการให้บริการก็ดูค่อนข้างจะโปร่งโล่งสบาย ส่วนด้านนี้จะเป็นไลน์บุฟเฟ่ที่เสิร์ฟทั้งมื้อเช้าและมื้อเที่ยงนะครับ มีอาหารที่เป็น international รวมทั้ง vegetarian และก็ Indian food ด้วยนะครับ ไลน์บุฟเฟ่มีความหลากหลาย เน้นคุณภาพของอาหารโดยการคัดสรรวัตถุดิบ และก็ใช้เชฟมืออาชีพในการปรุงอาหารเสิร์ฟนักท่องเที่ยวที่เดินทางกับ Silversea และพื้นที่ถัดไปเป็นอีกหนึ่ง Fine Dining ห้องบรรยากาศดีเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนบูติกสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการช้อปปิ้งบนเรือสำราญมีให้บริการ Rock the Boat Dance Night Away เป็นกิจกรรมการแสดงโชว์บนเรือ โซนนี้ก็ครบเครื่องทั้งห้องจากุซซี่ ห้องซาวน่า และมีห้องเวิร์พูลเติมความสดชื่นหลังกลับจาก shore excursion อันนี้นะครับเป็นห้อง steam พื้นที่แต่งตัวและก็ จุดนี้เองเนี่ยจะเป็น whirlpool สำหรับ แช่น้ำวน ตามมาดูห้องพักกันเลยนะครับ ที่นี่มีห้องที่เป็น balcony ทั้งหมดนะครับ Deluxe Veranda Balcony จุดแข็งของเรือ Ultra Luxury เริ่มกันที่ 32 ตารางเมตร อยู่สบาย ใหญ่กว่าห้องบนเรือสำราญทั่วไปถึง 2 เท่าเลยนะครับ ทั้งพื้นที่ห้องน้ำ พื้นที่สำหรับห้องนอน และก็มีโซฟาสำหรับนั่งเล่นระเบียงกว้างขวาง Amenity เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆในห้องก็ครบครัน ที่สำคัญก็คือ Ultra Luxury เนี่ย มีบริการ All inclusive อีกหนึ่ง room type ที่ภูมิใจนำเสนอพื้นที่ กว้างขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเกือบ6 ห้องน้ำขนาดใหญ่ สะดวกสบายหรูหราพื้นที่กว้างขวางสมเป็น Ultra Luxury ที่สำคัญจุดแข็งของเรือ Silversea Ultra Luxury All Inclusive Plus Cruise มีบัตเลอร์บริการ 24 ชั่วโมง Multiple Restaurant Unlimited Free Wi-Fi On Board Gratuity รวมอยู่ในราคาที่ท่านชำระเรียบร้อยแล้ว และนี่คือ Silversea Nova ท่านสามารถติดต่อ ทีมงาน Luxury Cruise by Chic 2020 ขอบคุณครับ